มานะคะ วันนี้เราจะมาชมร้านสลัดชมพู่นะคะ ดูค่ะ เริ่มจากนี้เลยค่ะ เห็นไหม แต่ว่าช่วงวันนี้เรามาถ่ายช่วงเย็นแล้วนะคะพอดีของใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาถ่ายตอนของเยอะๆ จะได้ดูน่ากิน เห็นไหม อันนี้เป็นทีเด็ดของร้านเลยค่ะนี่ค่ะ ยำสาหร่าย เห็นไหม เห็นไหม ดูแต่น่ากินทุกอย่างเลย พอดีวันนี้ของใกล้จะหมดแล้ว มาเลยค่ะ เรามาเจอกับเจ้าของร้านนะคะ ดูเลยค่ะ เจ้าของร้านใจดีนะคะ เป็นผู้ชายค่ะ สวัสดีเร็ว <laughs> ราคาเริ่มต้นขีดละ19 บาทนะคะ ตามนี้เลย แล้วก็นี่น้ำสลัด โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้แค่วันแรกค่ะ ลองทำ ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะคะ